มาวินลูกเขยมาลีนนท์โผล่คอมเมนต์กลางไอจีภรรยาตู่ปิยวดี หลังโดนแฉพฤติกรรมหลังแต่งงาน เมื่อไม่นานมานี้ทางด้านตู่ปิยวดีเพิ่งเข้าพิธีแต่งงานกับนักแสดงหนุ่มในช่องอย่างมาวินทวีผล หลังคบหาดูใจกันมานานถึง 10 ปี และเพิ่งเข้าพิธีแต่งงานกันไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคม ปลายปีที่แล้ว ก่อนหน้านี้ทางด้านตู่ปิยวดีได้ออกมาอัปเดตภาพหลังแต่งงาน ซึ่งออกมาโพสต์รูปภาพแฉพฤติกรรมความแสบของสามีอย่างมาวิน ที่ได้ถอดกางเกงกองไว้กลางบ้าน พร้อมระบุข้อความเอาไว้ มีคนรีบไปอ่านข่าว3สี1อัตรา #วิถีลูกผู้ชาย ที่วดีต้องเรียนรู้ ปลอถังใส่ผ้าอยู่ห่างไป3ก้าวซึ่งงานนี้เหล่าดาราคนบันเทิงแห่เข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย โดยล่าสุดทางด้านคนเป็นสามีอย่างมาวิน ก็ไม่ทนหลังโดนแฉ โผล่เข้ามาคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของภรรยา โดยมีการคอมเมนต์ระบุ ว่าร้าย นั่นเองล่ะค่ะ